ดังนั้นนักปฏิบัติทั้งหลาย ที่เราต้องการที่สุดต้องการหลบภัย การหลบภัยก็คือพยายาม ให้จิตของเราเข้าสู่ภายในให้ได้ ถ้าสู่ภายในได้นั้นเราก็จะเป็นคนอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ ไม่วุ่นวาย ไม่เดือดร้อน เพราะว่าทำไมไม่วุ่นวาย ความวุ่นวายมันมีอยู่ข้างนอก ถ้าจิตเราอยู่ข้างในสิ่งที่เราเห็นก็คือผู้รู้ ผู้มีความรู้สึกนึกคิด ไปในทางธรรม คืออาหารของจิต เข้าสู่ภายในนั้นคือธรรมะอย่างเดียว ไม่เป็นอาหารอย่างอื่นเข้าไปแทรกแซงได้ แม้แต่ความรู้สึก เราก็รู้สึกในธรรม แม้แต่การจะปรุงแต่งก็ปรุงแต่งในธรรม นะ แม้แต่การจะปรุงแต่งข้างนอกเข้าไปสู่ข้างในก็ยังไปไม่ได้ เพราะว่ามันคนละส่วนกัน นะนอกจากข้างในนั้น มารับรู้ข้างนอกได้แต่ก็ ถ้าจิตเข้าในแล้วก็จะไม่รับ มันจะอยู่ภายในรู้ตลอดเวลา นะ นั่งเราก็รู้สึกตลอดเวลารู้ภายใน รู้ผู้รู้สึกตรงนี้ ความรู้สึกตรงนี้ว่าจิตของเราสงบไหม คือสงบสภาวะภายนอกไม่ใช่สงบสมาธิ อันนี้ก็เรียกสงบจากภายนอก นะไม่เหมือนเขาเรียกสงบสมาธิมันต่างกัน นะอันนี้ก็เรียกจิตเข้าในมันจะรู้สึกเฉพาะภายใน ไม่ว่าเรานั่งเราก็รู้ดูกับผู้รู้อย่างเดียวดูไปเรื่อยๆไม่อยากดูอะไรดูแต่ผู้รู้สึกตรงนี้ แม้แต่จะลืมตาก็ไม่อยากจะลืมตา เพราะว่าลืมตาแล้วก็มองเห็นไปก็ไม่มีความหมาย เพราะว่า ไม่เหมือนเราเห็นภายใน เราเห็นภายในเราจะมีความหมาย ความหมายภายในของเราก็คืออะไรคือความสุข ความสุขภายในไม่เหมือนความสุขภายนอก นะฮะ นี่ก็เรียกว่าจิตอารมณ์ในมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่จะมานั่งนี้ ก็ทุกคนก็ดูแล้ว พอเข้าใจว่า ทุกคน อยู่ในอารมณ์ไหนเยอะ กว่าอยู่ในอารมณ์นอก แม้แต่คนอยู่อารมณ์นอก ก็พยายามตะล่อมความรู้สึกเข้ามาสู่ ภายใน ภายในให้ได้เหมือนกัน ทั้งสติทั้งปัญญาที่วิชาความรู้ทั้งหมดก็พยายามน้อมเข้ามาสู่ภายใน ถ้าเราอยากให้จิตของเราสู่ภายใน มากๆเราก็พยายามระลึกภายในมากๆจิตของเราก็จะเคยชินเอง ความรู้สึกนึกคิดก็จะไม่ จะอยู่ภายในอย่างเดียวไม่ไปอยู่ภายนอก ดังนั้นถ้าเราจิตใจของเราไม่รับภายนอกแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวงข้างนอกนั้นก็จะหมดความหมาย ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มนุษย์เขาว่ากัน มันก็จะหมดความหมายหมดเลย นะหมดความหมายจากใจของเรา เพราะใจของเราไม่ได้ไปรับ สิ่งที่เรารับนั้นคือธรรม ธรรมที่ว่าธรรมว่าธรรมนั้นคือผู้รู้สึก ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานตรงนี้ นะไม่ว่าเราจะเดินเราก็รู้สึกจะนั่งเราก็รู้สึก แต่ผู้รู้ตรงนี้ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกับรู้ภายนอก คือถ้าหากเราไม่ระลึกเลยไม่ได้เขาจะบังคับเราให้นึกไปเรื่อยๆถ้าเราไม่อยากนั่งเขาก็จะพาเรานั่ง เราไม่อยากเดินเขาก็จะพาเราเดิน นะ ตัวนี้กิริยาของจิตภายในเนี่ย มันจะมีลักษณะไม่เหมือนภายนอก ถ้าภายนอกนั้นจะอยากเดินมันก็ไม่อยากให้เดิน ถ้าจะนั่งมันก็ไม่อยากให้นั่ง แม้แต่คิดถึงเข้าไปสู่ภายในมันก็ไม่ให้คิด เพราะว่าที่ไม่ให้คิดอะไรเพราะถ้าเราคิดไปแล้ว เรากับมันก็จะขาดจากกัน ถ้าเรามานั่งภาวนา มันไม่ให้นั่งก็เพราะถ้าเรานั่งไปแล้ว นั่งบ่อยๆจิตของเราก็ขาดจากมันไป ไม่เป็นเพื่อนกัน นะฮะ คือส่วนมาก คำว่ากิเลส มันก็ไม่อยากเจอธรรมหรอก เพราะถ้าเจอธรรมกิเลสเจอธรรมกิเลสก็จะเป็นไม่มีใครเป็นเพื่อน ดังนั้นใครจะปฏิบัติธรรมนั้นก็ต้องต่อสู้กับกิเลสของเรา คือกิเลสอยากนั่ง กับที่บังคับไม่อยากให้นั่งภาวนา เนี่ยสองอย่างนี้พวกเราต่อสู้กันอยู่ปัจจุบันนี้ก็ต่อสู้ตรงนี้ แต่ถ้าเข้ามาสู่ภายในแล้ว โยมจะนั่ง จะนั่งท่าไหนมันก็จะเข้า จะนั่งท่าไหนมันก็จะเข้าดิ่งไปเลยจิตก็ของเราของจิตตรงนี้มันจะดิ่งลงดิ่งลงอย่างเดียวนะมันจะรู้ภายในตลอดเวลา นะ นั่งรถเมล์ก็เข้าอยู่ภายใน แม้แต่กินข้าวเองความรู้สึกก็ยังอยู่ภายในอีก แม้แต่ตามองเห็นข้าวก็จริงอยู่ ตัวรู้ก็ยังรู้ภายในอีกเห็นก็ แค่เห็นเท่านั้นเอง ไม่มีความหมาย ในความรู้สึกตรงนี้ เขาเรียกจิตตรงนี้เขาเรียกนี่ระดับจิตที่มีความป้องกันตัวเอง นะ จิตตรงนี้ที่จะเชื่อคือเชื่อธรรม จะไม่เชื่ออย่างอื่น นะฮะ จิตเข้าในนี้จะเชื่อธรรม ถ้าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจิตตกกระแสธรรม ตกทางธรรมแล้วก็จะเชื่อธรรม นะ สิ่งที่พูดออกมาก็จะพูดเรื่องธรรม จะคิดออกมาจะคิดแต่เรื่องธรรม มันเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนแต่ก่อนนี่ คิดหาธรรมยังไงก็คิดไม่เจอ จะพูดธรรมก็พูดไม่ได้ ทั้งนั้นญาติโยมทั้งหลายที่นั่งกันก็เพื่อเป็นการต่อสู้กันเพื่อว่า เราให้ขาดจากสภาวะภายนอก เข้ามาสู่สภาวะภายในคือจิตใน จิตในก็คืออารมณ์ใน อารมณ์ในตรงนี้เป็นอารมณ์ที่มีความสุข นะ มีความสุขคำว่าทุกข์เกิดขึ้นได้ไหมในอารมณ์ข้างในนี้ ทุกข์เกิดขึ้นได้ในร่างกายเท่านั้นเอง แต่ไม่เกิดขึ้นในจิต นะ แต่ก็มี คำว่า กรรมใน กรรมภายในกรรมภายในก็เกิดขึ้นเหมือนกัน กรรมภายในเขาเรียกว่ามันไม่ใช่รูปธรรม มันเป็นนามธรรมมันทำให้ จิตข้างในของเราเกิดสั่นสะเทือนได้ อากาศเกิดสั่นสะเทือนได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่บ่อย นะก็ไม่บ่อย เพราะจิตความรู้สึกตรงนี้จะมีสติตลอด จิตเข้าในนี้จะมีสติตลอด สติไม่ขาด นะฮะ ไม่ขาดเพราะตรงนี้มันเจอเหมือนก็เรียกว่าสติธรรม แม้แต่คำว่าฌานหรือญาณ ก็ควบคู่กันไป ก็มีตลอด ถามว่าทำไมมีทั้งฌานทั้งญาณ สติฌานญาณ เพราะสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ย ฌานก็คือการรู้ การกำหนดรู้ ญาณคือการเนี่ยมันเป็นการรู้ เนี่ย ฌานก็คือการเพ่งถามว่าทำไมเราต้องเพ่งตรงนี้หรือเปล่าไม่ได้เพ่งฮะ ปกติไม่ได้เพ่งแต่ก่อนเพ่ง แต่ถ้าจิตเข้าไปสู่ตรงนี้ไม่ต้องเพ่งแล้ว เพราะเขาเรียกว่าฌานมันเกิดขึ้นแล้วฌานไหน นะญาณก็คือญาณใน คือรู้สึกเลยว่าความรู้ของเราจะอยู่ภายในของเราตลอด อยู่ในอารมณ์ธรรม นะมันเป็นอย่างนี้แม้แต่สติ ก็สติในธรรมอีก สติในอีก แม้แต่ปัญญาก็เป็นปัญญาภายในอีก นะแตกต่างกับที่เราเคยมีข้างนอก ปัญญาข้างนอก ปัญญานอกธรรมกับปัญญาในธรรมต่างกัน ดังนั้นคนปฏิบัตินี้จะได้เปรียบกับคนที่ไม่ได้ปฏิบัติได้มาก อันนี้คือระดับจิต ที่สภาพที่ทั้งหลาย ญาณโยมทั้งหลายก็จะเจออยู่ตรงนี้เยอะ เพราะทั้งความรู้สึกตรงนี้มันก็จะมีความรู้สึกความว่าว่าง จิต มันเป็นมิติหนึ่งขึ้นมา คือเพียงอาการรู้เฉยๆนะ แม้แต่ความ สิ่งใดไปเกะกะตรงนี้ก็ไม่ได้ อันนี้คือแค่อารมณ์ในนะ หรืออารมณ์ที่จะละเอียดกว่านี้อีกก็มีอยู่ ทางนั้นงานโยมอยากจะเดินไปถึงที่สุดของจิตนั้น ก็ต้องค้นหา ตำแหน่งที่มีคำว่าอารมณ์ในความรู้สึกเนี่ย เราดูว่าผู้รู้สึกว่า จิตของเราเนี่ย ในส่วนลึกๆของเรานี่มันอยู่จุดไหน เขาเรียกค้นหาชนวนมัน ถ้าเป็นคนก็เพื่อหาพลังงานของจิต หาพลังงานของจิต นะถ้าบางคนก็เพื่อก็ หายอดปัญญา ยอดปัญญา ตอนนี้ไอ้ตัวนี้พวกเรานั่งอยู่มันก็รู้อยู่ รู้อยู่ภายใน ไม่วุ่นวายฮะ รู้นั่นนั่นแต่ถ้าเราจะให้ จิตที่เราให้ลึกซึ้งกว่านี้ไป เราก็ค้นหาตรงผู้รู้ของเรานี่แหละ ค้นหาตรงผู้รู้ของเรา มันจะมีตัวรู้อยู่ฮะ ตัวรู้ตรงนี้มันจะละเอียด นะ แต่เราค้นหาไม่ต้องไปค้นหาซ้ายขวาหน้าหลังนะ ดูตรงกลางที่จิตที่เรารู้สึกตรงนี้